Be the best version of yourself in anything that you do.
คำว่า be the best version of yourself in anything that you do เนี่ยหมายถึงว่าทำมันให้ดีที่สุดในทุกสิ่งที่คุณจะทำอะอารมณ์ประมาณนั้น
สมมติถ้าอย่าง Stephen Curry เนี่ยอย่างเขาเป็นนักบาสเกตบอลครับลีกของ NBA ก็ลงมาเป็นลีกชั้นหนึ่งของอเมริกา ตัวเขาเนี่ยเล่นตำแหน่งเป็น point guard เป็นคนที่บาสเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยมันจะมี2แต้มกับ3แต้มตัวเขาเนี่ยจะอยู่วงนอก
เพื่อเน้นในการชูต3แต้ม
อ่าใช่
เขาต้องบอกก่อนว่าเคอรี่อ่ะเขาสูง191แต่สำหรับวงการ NBA อ่ะมันถือว่าเตี้ยกว่าคนอื่น
อืม
ถ้าจะไปเบียดแย่งอะไรเงี้ยก็จะสู้ไม่ได้ อย่างเคอรี่อย่างเงี้ยผมว่าเขาค่อนข้างฉลาดนะเพราะเขารู้ว่าเขาไปเบียดแย่งไปสู้ rebound อะไรเงี้ยไม่น่าได้เพราะตัวเขาเล็กกว่าคนอื่นเขาก็เลยฝึกในการชูต3แต้มแทนซึ่งกลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาทำได้ดี
อืม ใช่ อ่าก็คือเหมือนเสริมจุดแข็งของตัวเอง
ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Strength Finder คือในหนังสือเนี่ยมันจะมีบททดสอบให้เราเหมือนคุณเข้าไปตอบคำถามอ่ะเขามีบททดสอบให้ท้ายหนังสือมันพูดถึงมันจะ test ว่าเรามีพรสวรรค์อะไรบ้างซึ่งเขาบอกว่าจุดแข็งอ่ะสมการของจุดแข็งคืออะไรสมการของจุดแข็งเนี่ยมันคือพรสวรรค์คูณความรู้คูณทักษะคุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณมีความรู้กับทักษะเต็มเปี่ยมแล้วอ่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะเราจะไปอยู่ในระดับที่มันเท่ากันแต่ถ้าพรสวรรค์มันต่างกันเมื่อไหร่มันเป็นตัวคูณนะคุณอย่าลืม
อ่าก็คือมันเป็นเหมือนแบบตัวหลักตัวฐานเลยใช่ไหมพรสวรรค์
ใช่เป็นหนึ่งในฐานเลยเพราะว่าพรสวรรค์นำเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เวลามาแลกอย่างความรู้กับทักษะเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการฝึก
อ่ามันต้องมีมันเสียเวลาเสียค่าเรียนรู้
ใช่ อย่างคุณกับผมเนี่ยสมมติคุณเตะบอลเก่งผมเตะบอลไม่ค่อยเก่งไปฝึกระยะเวลาเท่ากันสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันออกมามันต่างกันเป็นหลายเท่าตัวเลย
ครับ อ่า
แค่1กับ2ผลลัพธ์มันก็ต่างกัน2เท่าแล้วซึ่งสิ่งที่เคอรี่ทำอ่ะมันเป็นการแสดงให้เราเห็นได้ชัดเลยว่าเขาอ่ะทำจุดแข็งให้ดีแล้วผลลัพธ์มันแตกต่างจากคนที่ไม่ได้ทำจุดแข็งมากแค่ไหนก็ไปซื้อกันได้นะครับหนังสือ Strength Finder บางทีอะครับเราสามารถทำสิ่งที่เป็น best version ได้ แต่บางทีเราก็ต้องแยกเหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำให้มันดีอะ
อืม
ทำ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับพรสวรรค์เรา
อ่า
เราควรไปเลือกทำในสิ่งที่ถูกมากกว่าก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะไปเทสพรสวรรค์กันนะครับ
อ่าทำในสิ่งที่เราถนัดเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว
ใช่ ดีที่สุดแล้ว
10. Curry three-quarter court. Good off the glass! Beats the buzzer with a banked in three for his first triple.
ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยรู้สึกชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะครับ
ครับผม
กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคำพูดไหนๆเด็ดๆก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างวันนี้ผมบอส
ครับ แล้วผมนินจาครับต้องลาไปก่อน
ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ